ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมไปแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะล่าล็อก skin นะครับเริ่ม9คูปองนะครับชอบ skin ไหนล็อกได้เลยนะ ไปเราไปดูกันนะ เห็นก็มีบอกว่ามีกรอบโปรไฟล์วิบวับด้วยสิ่งที่น่าสนใจคืออันนั้นนั่นแหละ ที่ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ refresh รางวัลนะ กลุ่ม Ultimate กลุ่ม Legend ยังไม่สามารถล็อกได้โปรด refresh รางวัลก่อน ล่อซื้อเหรอ ทำไม รางวัลจากการ refresh ดังนี้ What the hell <laughs> นี่ถ้าผมกดรับรางวัลนี่แย่เลยนะ เอ้ยแต่ครั้งละ10ครั้งละ9คูปองเมื่อกี้ครั้งละ3ไม่มีเลย เราสามารถดูรางวัลได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ มีริกเตอร์ด้วยนะ อยากได้ริกเตอร์ผมไม่มีริกเตอร์ ใช่อยากได้มาลอดด้วย แต่ไม่มีอ่ะ นี่ ผมเคยมีดวงกับเขาบ้างไหม เอาสัก10ครั้งก็แล้วกันนะ มา เป็นวิทยาทวน เอ้ย มันบอกว่า refresh อีก4ครั้งการันตีรางวัลที่ยังไม่มี heroic ใช่ไหม ผมขาด ใครอ่ะผมขาดอาต้ามั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ เฮ้ย เฮ้ย คุณอันนี้ผมพูดก่อนนะผมว่าไม่มีทูเลนสงกรานต์รหัสผมอะเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> มันก็น่าชิมอยู่นะ ทำไปเล่น ไป งั้นเอาอันนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละ อ๋อถ้าล็อกก็จะใช้14คูปองอ๋อเพราะฉะนั้นเรากดรับไปเลย <laughs> ใช่ ผมไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าในรางวัลเนี่ยหน้ารางวัลนะครับคุณสังเกตดีๆนะ มันจะมีนี่ ลิสทีกด้วยโอ้ย แต่นิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีของนาตาย่าเรารหัสนี้เราไม่มีนะครับ ใช่เรามาเอาสงกรานต์นั่นแหละโอเคประมาณนี้กันนะ และกิจกรรมต่อไปก็มีในส่วนของวงแหวนอวกาศนะเผื่อใครดองคัมภีร์ขั้นสูงไว้นะ ก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยได้ มีกรอบโปรไฟล์นี่ด้วยนะ นี่นะครับ Warrior Pass ซีซั่น6นะ ส่วนตัวก็ ผมไม่มี Cosmos Solar Flare กับ Wukong Cyber Core Awakening นะ Awakening ก็ จริงๆ พวก Esteem ระดับเนี่ย Esteem ครับ พวก skin เล็บ Esteem ใช่ กรอบโปรไฟล์มันยังขยับนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ไซโคนาดูอินอุบัติ ผู้พิทักษ์จักรกลก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ก็ผมสุ่มไปแล้ว <laughs> การันตี <laughs> ก็อย่าลืมมารับของรางวัลกันนะครับ
Every atom of me is another universe.
It's another universe. Skin ที่646หรือเปล่า ใช่ น่าจะ646แต่สวยนะ สวยนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเค เสียมาคูปองนิดหน่อยอ่ะ ก็ได้มาเลย ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วย ชอบกดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน